สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกสำคัญที่จะพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ
และสำหรับช่วงแรกของรายการสะพานสายรุ้ง เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เธอคือน้องฟ้าใสหรือเด็กหญิงพันรมนแสงสุรัตน์ ซึ่งถ้าหากเรามองอย่างผิวเผินแล้ว เราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ คือเด็กธรรมดาน่ารักทั่วๆไป แต่ในความเป็นจริงแล้วน้องฟ้าใสบกพร่องทางการมองเห็นค่ะ เรื่องราวของน้องฟ้าใสเริ่มต้นตั้งแต่ที่น้องยังเล็กๆ เมื่อเธอต้องเจอปัญหาด้านสุขภาพเมื่อช่วงอายุ ห้า เดือน คุณหมอได้ตรวจพบว่าน้องฟ้าใสเป็นมะเร็งที่สมองในระยะที่สี่ จึงต้องผ่าตัดเอาก้อนเนื้อร้าย ซึ่งอยู่ใกล้กับแกนสมองออกอย่างเร่งด่วน และสุดท้ายน้องฟ้าใสก็รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์แม้ว่าน้องฟ้าใสจะรอดจากเชื้อร้าย แต่เธอก็ยังต้องทำเคมีบำบัดอีก สิบหก คอร์ส เพื่อไม่ให้เชื้อร้ายขยายตัว จนสุดท้ายอาการของเธอก็ดีขึ้น แต่ต่อมาดวงตาของน้องฟ้าใสกลับบอดทั้งสองข้าง โดยแพทย์สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะก้อนเนื้อร้ายไปกดทับเส้นประสาทตา หรือไม่ก็เป็นผลข้างเคียงจากการผ่าตัดในครั้งนั้น เนื่องจากต้องผ่าตัดบริเวณเส้นประสาทตานั่นเอง และถึงแม้น้องฟ้าใสจะต้องอยู่ในโลกที่มืดมน แต่หัวใจของเธอกลับมีแสงสว่าง ซึ่งสะท้อนออกมาให้เราเห็นจากพฤติกรรมที่สดใส ร่าเริง เฉลียวฉลาด กล้าพูดกล้าคิด และกล้าแสดงออก โดยสิ่งเหล่านี้มีผลมาจากการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ และครอบครัวนั่นเองค่ะ และประเด็นนี้นี่เองที่ทำให้เราอยากไปร่วมพูดคุยกับคุณแม่ปวีณา ตติยพรสุขว่ามีวิธีการเลี้ยงดูและส่งเสริมพัฒนาการของน้องฟ้าใสอย่างไร โดยคุณพิภพธงชัยจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมหาคำตอบกันค่ะ
น้องฟ้าใสนี่ ก็ เล็กมากเลยใช่ไหมที่เสียดวงตา
ค่ะ ก็ตั้งแต่ตอน ห้า เดือนครึ่งอะค่ะ
ห้าเดือนครึ่ง
ที่ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าคือก็อย่างที่บอกคือเขาได้เคยได้รับการผ่าตัดมา
ครับ
แล้วก็ก้อนเนื้อเนี่ยเขาทับเส้นประสาทตา แล้วทำให้เส้นประสาทตาเนี่ยเซลล์เสื่อมอะค่ะ
อืมอืมครับ
ค่ะแล้วก็บวกกับมีน้ำในสมองอะเยอะ ยัง ยังเหมือนน้ำในสมองเนี่ยยังเหมือนกด มันเหมือนแผงไฟในสมองเราเหมือนแผงไฟ แล้วน้ำแบบช็อตตลอดอะไรเงี้ย ก็ยังไม่
<laughs> ทำให้ อะไรในช็อตหมดเลย
ใช่ค่ะมันก็ช็อตมันก็รวนหมดอะค่ะอย่างที่บอกคืออย่างที่คุณอาจารย์บอกว่าเออมันไม่เป็นอุปสรรคอะไรจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเพราะว่าน้องเนี่ยเราเราเราเตรียมความพร้อมไงพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าน้องเป็นอย่างนี้มองไม่เห็นเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อม
ฮะ ผมว่าอุปสรรคสำสำหรับคนที่เสียดวงตาเนี่ยครับก็คือคนรอบข้าง
ค่ะ
ถ้าคนรอบข้างรู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยรู้สึกว่า น่าอายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นเนี่ยผมว่าเป็นอุปสรรคแต่ถ้าคนรอบข้างคือพ่อแม่พี่น้องรู้สึกเป็นเรื่องปกติอะละลูกเราเสียดวงตาไปแต่ทุกอย่างสมบูรณ์หมด
ค่ะ
แล้วเราก็ปฏิบัติกับลูกกันกับเราเหมือนกับคนตาดีแต่เรารู้ว่าเราต้องช่วยอะไรเขาเขาบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แค่บ้างเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่
คุณแม่ไม่ทำตัวเป็นอุปสรรคเลย
คือคุณแม่ต้องทำให้เขาเหมือนปกติ <laughs> ต้องสอนเขาให้เหมือนปกติหมดเลยเพื่อถึงแม้เรารู้ว่าบางอย่างเช่นบางอย่างที่คือมองไม่เห็นมันบางอย่างมันมันอันตรายอย่างเช่นแบบว่าเอ่อจะลงบันไดแรกๆเขายังต้องต้องเราต้องคอยบอกเขาคอยดูเขาก่อน แล้วหลังๆจากเนี้ยคือถ้าลงบันไดขึ้นลงที่บ้านเนี่ยเขาทำได้แล้ว เราก็ยังก็ปล่อยได้แต่ว่าก็ถ้ามาอย่างเงี้ยข้างนอกก็ยังปล่อยวางไม่ได้เพราะว่ามัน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 มีความชิน
ก็ดูแลในส่วนที่ควรจะดูแล
ค่ะใช่
เท่านั้นเองแต่ไม่ไปทำมากกว่าในส่วนที่เขาช่วยตัวเองได้
ค่ะใช่
นะ
ก็พยายามเหมือนกับคือตอนทุกวันนี้ที่สอนเขาก็อยากจะให้เขาเนี่ยช่วยเหลือช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ ครับ เพราะผมดูในรายการสัมภาษณ์ของคุณแม่หลายอันผมว่าหัวใจสำคัญคือคุณแม่บอกไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค กับลูกตัว ไม่มีอะไรที่ลูกตัวทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลอง
ใช่
คุณแม่มีวิธีคิดอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> คิดเพราะตัวเองก็ไม่ได้อยู่มาแบบว่าเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาก็เหมือนแบบ มาเกิดมากับคลุกดินคลุกทรายเลย
ครับฮะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าทุกอย่างเราจะทำอะไรเราก็ต้องอย่างจะซื้อของอะไรก็ต้องรู้จักเก็บเงินเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันต้องต้องสู้ด้วยตนเองก่อนช่วยเหลือช่วยเหลือตนเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ค่อยๆว่ากัน
ช่วยตัวเองมาโดยตลอด ครับฮะ อันนี้ก็เลยมาใช้กับลูกน้องฟ้าใสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
ว่าให้ลูกพยายามที่จะช่วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกได้ เรียนรู้ทุกอย่าง
ลองใช่ค่ะ
ที่ที่คุณแม่สามารถจะหาให้มาได้
จะให้ได้
ตอนนี้ให้ลูกเรียนอะไรบ้าง
ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะมีเรียนเรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพอะค่ะอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของ เรื่องของวิชาการ แล้วก็มาเสริมในเรื่องกิจกรรมข้างนอกก็จะมีเรียนร้องเพลงเรียนเปียโนแล้วก็เรียนว่ายน้ำค่ะ
เครื่องดนตรีอื่นยังไม่ได้ให้ลอง
ยังไม่ได้ลองค่ะเพราะว่าก็คุณแม่ก็ปรึกษา
ฮะ
หลายหลายครูหลายๆท่านเหมือนกันหลายๆพี่ๆหลายๆคนที่
ที่เห็นทำท่าขยับกีตาร์นิดหน่อยผมดูในรายการเคาะเคาะ
เขาก็ก็ก็มีเรือนี้ชอบคือชอบอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันอยากจะชอบกีตาร์แล้วก็กลองอะค่ะอยากจะลอง
เคาะ เออ
แต่ว่าคือเราก็ถ้าเรื่องเรียนเนี่ยให้แบบว่า อยากจะเน้นทางด้านนี้ก่อนทางด้านเปียโนก่อนนะคะเพราะว่าไปไปปรึกษาครูหลายท่านเหมือนกันแล้วก็บอกว่า
อาใช่เป็นพื้นฐานทางดนตรี
พื้นฐานของดนตรีนี่คือต้องเล่นเล่นเปียโนก่อน
ครับครับแล้วแล้วที่พบน้องฟ้าใสลูกของคุณแม่เนี่ยมีอะไรพิเศษ
ค่ะ ลูกลูกมีอะไรพิเศษก็เรื่องทางด้านดนตรีค่ะที่ลูกชอบมากตั้งแต่เด็กๆที่คุณแม่สังเกตตั้งแต่แบบแบเบาะเลยอะค่ะ
เหรอฮะ
คือคุณแม่ก็ฟังดนตรีตั้งแต่ตั้งตั้งท้องเนี่ยก็เปิดโมซาร์ทฟังดนตรีร้องเพลงอะไร
อ๋อนี่โมซาร์ทเอฟเฟกต์สิเนี่ย
<laughs> ใช่
<laughs> รับทฤษฎีนี้แสดงว่าตอนที่อยู่ในครรภ์
รับไปตั้งแต่ baby ค่ะ
แต่ฟ้าใสอยู่ในครรภ์อยู่ในท้องเราเนี่ย
ค่ะ
เราให้ฟังดนตรี
ฟังดนตรีทั้งใช่ค่ะทั้งโมซาร์ททั้งสตริงฟังฟังหมดแบบว่าใช่
ตลอด อ๋อฟังหมดเลย
นุช แม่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 รักแม่รักครูนุช รักแม่รักครูนุชยัง
ในโรงเรียนนี่เขาสอนอะไรกันบ้างฮะ
ที่โรงเรียนเนี่ยก็คือแต่แต่เขายังอนุบาลอยู่นะคะก็จะสอน
อนุบาล ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มเขียนเขียนเบลบ้างเล็กน้อยแต่น้องยังไม่พร้อมก็ครูก็ยังเหมือนกับจะปล่อยน้องไปก่อน แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็มีวิชา โอ แอนด์ เอ็ม ก็คือการแบบว่าสัมผัสกับ กับธรรมชาติสภาพแวดล้อมอะค่ะ ก็คือที่เราเน้นเนี่ยคืออยากจะไปให้น้องได้เทคนิคทางด้านนี้ เป็นวิชาแบบเกี่ยวกับการเรียนรู้ประสบการณ์
อืม
ประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะของของคนตาบอด
คือน้องเขาก็ต้องใช้ ร่างกาย กลิ่น
ค่ะ
เสียงในการสัมผัส
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยชิมด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ ชิมด้วย
ชิมด้วย
ชิมด้วยเพราะว่าต้องต้องรู้เพราะคุณแม่ก็จะให้เขาเวลา
ฮะ
ทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะอธิบายเขาฟังว่าเนี่ยคืออะไรผักอะไรนี่หนอนไม้ฝรั่งนะแต่พอเขากินเข้าไปเออ มันคล้ายๆถั่วฝักยาวเลย แต่มันไม่เหมือนกันนะลูกกลิ่นมันไม่เหมือนกันว่าคุณแม่ต้องเน้นให้เขาสัมผัสให้หมดเรื่องกลิ่นแล้วก็รสชาติ
อืม แล้วสารพิษล่ะ
สารพิษเหรอคะ อืมลูกเหม็นอะไรเงี้ยก็ก็เรียนนะคะเพราะว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ให้สัมผัสเลยมากเพราะเพราะว่าอย่างถ้าเราไปสัมผัสกลิ่นสีหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยโดยเนี้ยเนี่ยกลิ่นสีมันมีเคมีนะเหม็นมากมันจะเหม็นอย่างเงี้ยนะลูก
ให้เรียนรู้ไหม
เราจะไม่สูดดมมากๆนะเหมือนยาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาใส่เขาผสมสารเคมีนะลูกอย่างเงี้ยก็คือจะแบบพวกแบบที่ในชีวิตประจำวันนะคะที่เราแบบว่าพอแตะหรือสัมผัสเราก็ต้องผ่านอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขา
อืม อืม แล้วในทางวิชาการที่คุณแม่บอกว่า เขาปฏิเสธทางวิชาการหลายหลายเรื่อง
เขาไม่ค่อยยอมเขียน
ปฏิเสธเรื่องอะไร
เรื่องเรื่องเขียนค่ะเรื่องเขียนที่บอกคือ
เขียนอักษรเบรลเนี่ยเหรอ
เขียนอักษรเบลนี่แหละค่ะเขาจะปฏิเสธอยู่พยายามจะดันให้เขาเหมือนกับฝึกหน่อยเพราะว่ามัน
อืม
อย่างที่บอกคือเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเรื่องกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อมือ
จะยืดใช่ค่ะกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เลยอะค่ะ
นิ้ว ห้าอ่าฮะ
ค่ะแล้วเขาเหมือนกับพอจะให้ยืนจะให้เดินเลยเนี่ยเขาก็จะแบบแป๊บเดียวเขาก็ล้าแล้วเขาก็เมื่อยแล้วเขาก็ไม่อยากทำเหมือนกับการเขียนเขาก็ต้องออกแรงเพราะการเขียนเบลเนี่ยมันต้องออกแรงกด
อืมอืมอืม
ต้องออกแรงกด ซึ่งเขาก็ก็ล้าเขียนได้แป๊บเดียวเขาก็รู้สึกล้าก็ไม่อยาก
เอ๊ะแต่เห็นดนตรีชอบก็ต้องแอกออกแรงกดเหมือนกันเนี่ย
ดนตรีชอบ แต่เขาใช่แต่ว่าแต่ว่าคือมันอาจจะแบบคือตอนที่เขาเรียนเนี่ยยังยังไม่ได้ลงในในในเครื่องเครื่องเปียโนเขาเล่นเอเปียโนเป็นไฟฟ้าก็จะนิ่มหน่อย
ครับครับ อ่า
จะนิ่มหน่อย
อืมอืมอืม
แต่ข้อก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพัฒนาขึ้น ตั้งแต่มาเรียนว่ายน้ำมาแข็งแรงขึ้น
อ่า
ทำให้เขาแบบกดกดได้ได้ดีขึ้น
อืม ก็เห็นเห็นคุณแม่ ที่ตั้งใจให้ลูกมาเรียนว่ายน้ำก็เพื่อที่ให้กล้ามเนื้อทุกส่วนแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็เพลิดเพลินด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีดนตรีประกอบด้วย
คุณผู้ชมคะ กิจกรรมว่ายน้ำที่คุณแม่ปวีณาได้กล่าวถึงไปแล้วนั้น ก็เป็นหนึ่งในหลายๆกิจกรรมที่ครอบครัวของน้องฟ้าใสได้คัดสรรมาเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของน้อง ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ โดยคุณพ่อและคุณแม่ของน้องฟ้าใสจะมาว่ายน้ำกันที่สระว่ายน้ำพัฒนาเด็กเล็ก Bangkok Kids นี่เองค่ะ เราลองไปติดตามชมกันนะคะว่าบรรยากาศของการเรียนรู้ที่ควบคู่ไปกับความอบอุ่นในครอบครัว โดยผ่านกิจกรรมอย่างการว่ายน้ำนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่พามาว่ายน้ำเนี่ยอย่างที่บอกคือน้องเขาก็มีเงื่อนไขคือเคยได้รับการผ่าตัดแล้วก็ป่วยมาใช่ไหมคะก็อยากจะฟื้นฟูน้องเนี่ยให้แข็งแรงทุกๆส่วนในร่างกายค่ะก็เลยเลือกกิจกรรมว่ายน้ำแล้วก็มาว่ายน้ำที่นี่ก็ชอบตรงที่ว่าเออก็มีเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องๆก็น้องฟ้าใสเนี่ยก็จะชอบก็จุดประสงค์หลักๆจริงๆแล้วคุณแม่ก็ไม่มีไม่ไม่เยอะก็แค่เรื่องสุขภาพแล้วก็ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขาไปแล้วก็ต้องตกน้ำอะไรเงี้ยเขาจะได้ช่วยตัวเองได้
หนึ่งเลยนะคะ พัฒนาการทางด้านสมองเยอะมาก เพราะว่า อย่างที่ฝรั่งเขาพูดกันว่า make babies think นะคะทำให้สอนให้ทารกหรือเด็กเล็กเนี่ยคิดเยอะๆ แล้วที่นี้จะมีเกมเยอะๆนะคะ มีเกมมีเพลงให้น้องร้องตาม การที่เด็กคิดตามเยอะๆเนี่ยเส้นใยในสมองเนี่ยจะแตกออกเรื่อยๆ เขาได้ใช้เยอะทำให้เขาฉลาดขึ้นมากสองได้ความอบอุ่นนะคะ กับพ่อกับแม่ได้ลงด้วยกันตลอดเวลานะคะ เป็นครึ่งชั่วโมงที่เรียกว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นระหว่างเราสองคน
และนอกจากนี้ครูแอนก็ยังได้บอกอีกว่าการว่ายน้ำก็ยังมีส่วนช่วยให้เด็กๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ และสามารถเอาตัวรอดได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คุณแม่ปวีณาได้พาน้องฟ้าใสมาเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ แต่สำหรับในอนาคตนั้น คุณแม่จะมีแนวทางการวางแผน เพื่อการเรียนรู้ของน้องฟ้าใสไว้อย่างไร เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
แล้วคุณแม่วางแผนการการให้เรียนของลูกยังไงเนี่ยในเมื่อพบความเป็นพิเศษของลูกในหลายเรื่องและความการปฏิเสธในหลายเรื่อง ที่เกี่ยวกับการเรียนรู้เนี่ยคุณแม่จะวางแผนอนาคตยังไง
คือของฟ้าใสเนี่ยคุณแม่ไม่ได้วางแผนอะไรไปไกลมากค่ะเพราะว่าคือเขาก็มีเงื่อนไขของเรื่องของ สุขภาพของเขาแต่ก็ก็คิดไว้ก็คือตอนนี้ก็คือเรียนไปเรียนที่โรงเรียนตาบอดกรุงเทพเรียนทางด้านวิชาการไป ก็คือจะจบถึงป หก ก็ดูความว่าเขาเนี่ยเขาพร้อมหรือเปล่า ระดับไหนถ้าเกิดว่าจบป หก แล้วเนี่ยจะไปต่อแข่งขันกับคนอื่นได้ไหมเพราะว่าพอจบป หก ของที่โรงเรียนตาบอดกรุงเทพแล้วเนี่ยจะต้องไปแข่งขันกับเด็กปกติละ จะไปเรียนร่วมกับเด็กปกติละ ค่ะ
ถ้าเขาอยากจะเรียนดนตรี
ตอนนี้คุณแม่ก็
แล้วก็
ก็จะส่ง
การวิชาการก็อาจจะให้เรียนระดับหนึ่งแล้วก็พอคุณแม่คิดอย่างนั้นไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็คิดระดับนั้นนะคะที่ตอนนี้คิดไว้ว่าแค่ระดับนี้ก่อนก็คือขอให้เขาจบป
อืม
หก ก่อนเพื่อจะได้เป็นเหมือนกับเออเป็นใบผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยเป็นพื้นฐาน
รู้พื้นฐานรู้รู้พื้นฐาน
ค่ะ
แต่คุณแม่ไม่น่าจะต้องไปกังวลว่าต้องเอาใบประกาศนียบัตรอะไรมากมายใช่ไหม
ไม่ไม่กังวลค่ะ
เพราะว่าถ้าความสามารถพิเศษสามารถเรียนดนตรีไปได้ก็เป็นประกาศนียบัตร
ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็อยากจะดันให้ให้เขาไปทางด้าน
อ่า
ดนตรีนี่แหละค่ะก็พยายาม
อืม
จะส่งเสริมลูกทางด้านนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่านี่ก็ฟ้าใสก็ดูแล้วก็ก็มีความสุขกับทางด้านดนตรี
ถ้าผมจะบอกว่า ความพิเศษของคุณแม่ ผมคิดว่าไม่คิดว่าอะไรมีอุปสรรคกับลูก สองเต็มที่กับลูก ไม่มองอนาคตไกลนัก เพราะนั้นมองอยู่ใน อนาคตที่สามารถเป็นไปได้แล้วเน้นเรื่องความสุข
ค่ะ
กับความสามารถให้สัมพันธ์กันผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็ก็ทำให้เราไม่ต้องกังวลอะไรเลย
เป็นอย่างนี้ ไม่ต้องกังวลอะไรมากค่ะ
ฉันเป็นกระต่ายสองขา ฮึบฮึบ ฉันเป็นกระต่ายสองขา
กระโดด
อะไรที่น้องฟ้าใสไม่ชอบ
พวกแนวพวกตุ๊กตาขนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกอะไรที่แบบนิ่มๆแล้วเขาแบบสัมผัสแล้วมันเหมือนว่าอุ๊ยมันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ตอนนี้ก็คุณแม่ก็พยายามจะให้เขาเล่นเพื่อจะฝึกเขาว่าให้มันมีหลายๆสัมผัสอะค่ะ
อืมฮึ
แต่สิ่งที่เขาไม่ชอบก็พวกหมาแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกขนๆเนี่ยเขาจะแบบเขาจะกลัว
กลัวเลย
เขาจะรู้สึกเหมือนกับอุ๊ยกังวลว่ามันมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่เคยสอนให้ลูกกลัวไหม
สอนเรื่องกลัวอะไรไม่ให้สอนไม่ไม่สอนเรื่องนั้นเลยค่ะ
ไม่สอนไม่เล่าเรื่องผี
ไปรู้เรื่องผีจากโรงเรียนเนี่ย <laughs> แบบโอ้โหอะไร <laughs> ที่
แล้วเรื่องที่บ้านไม่ได้เล่าเลย
ไม่มีค่ะเพราะเราคือคือลูกเนี่ยอย่างเสียงฟ้าผ่าเสียงฝนตกเลยเพราะจะบอกเลยว่านี่เสียงฟ้าผ่านะมันเป็นเสียงธรรมชาติหนูไม่ต้องกลัวนะลูกจะปลูกฝังเขาเลยจะไม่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 จะไม่บอกเขาว่าสิ่งเนี้ยแบบ มันน่ากลัวนะวิ่มาแล้วแบบขู่เขาหรือหลอกเขาอะไรเงี้ยไม่หลอกเขาเลยไม่อยากจะปลูกฝังในสิ่งพวกนี้ให้เขาเกิดกับจินตนาการแล้วกลัวค่ะหรือลูกตกลงไปอะไรเงี้ยก็จะแบบลูกเจ็บไหมเนี่ยต่อต่อไปลูกต้องระวังนะก็คือจะไม่โอ้ไม่ไปตีเหมือนอะไรไปตีพื้นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่สอนอย่างนั้นเลยค่ะ จะเราห้ามห้ามสอนอย่างนั้นว่าไปโทษวัตถุได้ยังไงต้องโทษตัวเราเอง
ก็ให้ระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้ไม่ให้รู้สึกเป็นความผิด
เพราะตัวเราเป็นคน เราเป็นคน ไม่ค่ะต้องต้องต้องสอนให้ระวังขึ้นค่ะ
ให้ระวังขึ้นเท่านั้นเอง เคยไปคุยกับพ่อแม่ที่หมดกำลังใจไหม
มีค่ะ
มีเพราะว่ามีทั้งลูกเด็กออทิสติกก็มี
มี ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีทั้งพิการมากๆก็มี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่พิการทางตานี่ฟ้าใสถือว่าไม่พิการอย่างอื่นเลยมีทางตาอย่างเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมไปคุยแล้ว ใช้วิธียังไง
คืออย่างอย่างเคยเจออยู่เคสหนึ่งก็อยู่ในในกลุ่มเดียวกันที่จอยเซ็นเตอร์มีแม่ท่านหนึ่งก็เขาก็เราก็ถามปัญหาเขาอะค่ะว่า อยู่บ้านทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกเขาไม่พูดใช่ไหมคะลูกเขามองไม่เห็นแล้วก็ไม่พูดไม่ยอมพูดเลยเขาก็กลุ้มใจซึ่งอายุก็เออสี่ขวบแล้วแล้วเด็กไม่พูดแล้วก็ แม่เขาก็กลุ้มใจ เราก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมแม่ตอนแม่แม่แม่อยู่บ้านแม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม คืออย่างที่แม่เป็นเนี่ยกับฟ้าใสเนี่ยเขาพูดได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าเราอธิบายให้ลูกฟังทุกเรื่อง
ขยันพูด
ใช่ค่ะเวลาจะทำอะไรเราต้องอธิบายให้ลูกฟัง
ขยันอธิบาย
แม้กระทั่งคือในชีวิตประจำวันของแม่เนี่ยแหละถ้าแม่กินข้าวแม่ก็พูดไปสินี่ช้อนอ่ะนี่ข้าวอ่ะนี่นะตักนะลูกคือเหมือนต้องอธิบายหมดทุกอย่างค่ะ ต้องอธิบายให้ลูกฟังแล้วต้องคุยกับลูกต้องเล่นกับลูกไม่งั้นลูกก็จะไม่พูดถ้าลูกไม่รู้คำศัพท์พูดไม่ออกก็พูดก็พูดไม่ถูกอะค่ะคือเขาไม่รู้คำศัพท์เขาก็เลยพูดไม่ถูกก็เลยต้องบอกว่าแม่ต้องพูดให้เขารู้ให้เขารู้
ให้สัมผัสด้วย
ใช่ค่ะ
จะช้อนก็จับแล้วบอกนี่ช้อน
ใช่ค่ะ มะเขือเทศทานแล้วผิวสวยนะ
ค่ะ
ฟันก็สวยด้วย
อุ้ยแต่ว่า
แข็งแรงด้วย
มึง วันหนู เริ่มสวยขึ้นแล้วค่ะแม่
มีอะไรบ้างที่พาไปทดลองแล้ว น้องไม่ชอบ
มีพา พาไปทดลองก็ ไป <laughs> ไปเล่นที่คิสเนียค่ะเขาก็ชอบเหมือนกัน
เหรอฮะ
จริงๆเขาก็คือเขาชอบเขาชอบเด็กด้วยวัยเนี่ยนะคะถ้าไปเที่ยวไหนหรืออะไรเขาก็สนุก ไปเที่ยวทะเลเขาก็ชอบให้ไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อาจารย์ได้เห็นคลิปเปล่าก็ให้เขาเล่นสไลด์สไลด์สไลด์ลื่นนะคะแต่เราก็ไม่ได้เอาถ้าถ้าเราเล่นตั้งแต่ต้นต้นต้นเนี่ยเราก็ควบคุมเพราะว่าเราก็มีมีมีคุณแม่นั่งอยู่ก็ให้เขาสัมผัสรอบแรกก่อนว่ามันเป็นเป็นอย่างนี้แล้วพออีกทีหนึ่งเนี่ยให้เขาลงเองแล้วก็ประมาณต้นๆแบบว่าให้ไม่ไม่ไกลนะเขาก็ลงมาเขาก็ว่ายน้ำเองให้เขาสัมผัสเขาก็สามารถแล้วเขาก็ไม่กลัวด้วย
ฮะ
แต่ครั้งแรกคือต้องสร้างให้ความมั่นใจให้เขาก่อน ว่ามันไม่อันตรายนะเราต้องเล่นแบบเล่นแบบ safe นะเล่นอย่างปลอดภัย
เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายจริงๆ
ใช่ค่ะ
เราก็ให้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นอันตรายจริงๆแล้ววันนี้นี่พบว่าฟ้าใสเนี่ยมีความถนัดในเรื่องของดนตรี
ต้อง ใช่ ค่ะ
ประสาทสัมผัสเป็นพิเศษใช่ไหมครับแต่วิชาการเนี่ยคุณแม่ก็จะ
ค่ะ
ให้ฟ้าใสเรียนไปในระดับหนึ่ง
ค่ะ
พอที่จะรู้จักเข้าสังคมได้
ค่ะ
ต่อจากนี้ก็จะให้เรียนตามที่ฟ้าใสถนัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่สิ่งที่ฟ้าใสชอบก็จะให้ลูกเรียนเลย
ตอนนี้
คุณผู้ชมคะ จากการสนทนากับคุณแม่ปวีณาในวันนี้ รวมถึงภาพบรรยากาศของการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว ก็ทำให้เราได้เห็นว่าไม่ว่าลูกของเราจะเกิดมาเป็นอย่างไร ก็ไม่สำคัญเท่ากับการเลี้ยงดูให้เขาเป็นอย่างไรมากกว่า โดยคุณแม่ปวีณาก็มีแนวคิดที่จะไม่มองว่าความบกพร่องของลูกคืออุปสรรคในการเลี้ยงดู และยังส่งเสริมพัฒนาการของน้องฟ้าใสหลากหลายรูปแบบ ตามความพร้อมและความถนัดที่น้องฟ้าใสมี ซึ่งนี่ก็คือประเด็นสำคัญที่เราได้รับจากการสนทนาในวันนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องไปพักชมโฆษณากันสักครู่ ช่วงหน้าห้องเรียนนอกแบบรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ไปแล้วนะคะ ไปฟันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ